สวัสดีครับ PrePlay ผมวันนี้ PrePlay จะมาเสนอข่าวครับ เกี่ยวกับตัวหลุดของสเปคของ iPhone 15 Pro หรือว่า iPhone 15 Pro Max ครับผมที่จะเปิดตัวในวันที่ 13 กันยาเที่ยงคืนนะครับผมเวลา Thai เดี๋ยวพี่ก็จะไลฟ์สดว่าเป็นไงบ้างเกี่ยวกับสเปคตัวนี้มาดูครับผมข่าวหลุดกับตัวนี้กับ iPhone 15 Pro เป็นไงบ้างบอกเลยว่าชิป A17 Bionic นี่ทำงานเป็นไงบ้างขอบจอที่มันบางลง แล้วก็ดีไซน์ผมที่มันสวยขึ้น แล้วก็ขอบจอตัวนี้ผมขอบจอมันจะบางลงกว่าเดิมมากครับผมในการใช้แบบ Dynamic Island เหมือนเดิม แต่ขอบจอมันจะบางลงไหมเพื่อนๆก็ลองติดตามดูครับว่าเป็นไงบ้าง ส่วนตัวภาพหลุดมาก็น่าจะบางลงนะครับผมกับตัวนี้ก็ถือว่าดีไซน์ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ หน้าจอมองว่าใช้ตัวหน้าจอแบบเดิมแหละ แค่มันบางลงแค่นั้นครับผม กับหน้าจอของตัว iPhone 15 หรือว่า iPhone 15 Pro Max ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับ ทั้งหมดเลยคือใช้ Dynamic Island เห็นไหมครับว่าดีไซน์เห็นไหม ใช้ตัว Dynamic Island ครับ คือมันจะคงแบบนี้ไปอีกนานหลายซีรีส์แน่นอนครับ กับตัว Dynamic Island ตัวนี้ แต่พี่หวังว่ามันก็อาจจะทำตัว Dynamic Island ให้มันแคบลงกว่าเดิม มองว่าจริงๆนะ แต่ยังไงก็รอดูครับว่ามันจะเป็นไงบ้าง แต่ส่วนตัวที่ข่าวหลุดมา มันก็ยังใช้ตัว Dynamic Island เหมือนเดิม แต่อาจจะแคบลงหรือเปล่า อย่างนี้ก็ลองติดตามดูครับว่าเป็นไงบ้างกับตัวนี้เนาะ ก็วันที่ 13 นะครับผมกันยาเดี๋ยวพี่จะมีการไลฟ์สดให้ดูว่าเป็นไงบ้าง นี่ครับ อันนี้สีผมที่วางจำหน่ายของ iPhone 15 Pro และ iPhone 15 Pro Max นะครับ ส่วนตัวมองว่าสีสวยคือสีขาวนะ มันอาจจะมีสีเงินเงินสีน้ำเงินแบบเข้มๆ หรือว่าสีไทเทเนียมแบบเทาๆเท่ๆ แล้วก็สีขาวแล้วก็สีดำ ก็ลองดูทีว่ามันเป็นไงบ้าง แต่สีทองไม่เห็นข่าวหลุดสีทองมาเลยครับ อาจจะมีสีทองก็ได้ ส่วนตัวนะ สีทองอาจจะไม่มาก็ได้ผมในการตัวนี้นะ ก็ดีไซน์ก็มองว่าก็เดิมๆครับ ไม่แตกต่างกับ iPhone 14 เห็นไหมครับ สีสัน สีขาวสวยอ่ะ รู้สึกว่าสีขาวมันสวยดีอ่ะ แต่พี่ชอบตัวสีเทาๆครับ เทาๆออกดำๆอ่ะ เอ้ยมันสวยงามมากเลยอ่ะ ถ้าตามภาพจริงๆอ่ะ หวังว่าสีเทาเป็นสีที่สวยงามมาก ตรงๆเลยคือมันสวยจริง โอ้เทาสวยอ่ะ แต่สีน้ำเงินน่ะ มันจะออกแบบมองว่ามันเป็นสีเก่าๆเกินไปอ่ะ มันไม่เหมาะกับตัว iPhone น่ะ มันเป็นแบบเหมือนเอาดีไซน์เดิมมาประยุกต์สีครับ ตัวกล้องครับ ใช้กล้องแบบ telephoto แล้วก็ ultra wide แบบ 12 ล้านพิกเซลครับ จากเดิมแค่ 8 ล้าน ตอนนี้อัพเป็น 12 ล้านแล้ว ถือว่าก็อาจจะสวยงาม แล้วก็คมชัด แล้วก็ค่า F อาจจะปรับปรุงนะ เพราะว่าตัว tele กับตัว ultra wide นี้ noise เยอะมาก กับตัวที่พีใช้ครับนี่พีใช้จริงๆนะ กับ iPhone 4 Pro Max ที่พีใช้อยู่ รู้สึกว่า noise อ่ะมันเยอะกับตัวเลนส์ ultra wide ครับ อาจจะมีอัปเดตเนาะในอนาคต iPhone 15 อาจจะมี ultra wide นี่ครับ CPU ผมใช้ชิป A17 ตัวแรม8 จิกในรุ่นนี้ โอ้แรม8 จิกนี่ตัดต่อวิดีโอ พี่ตัดในว่าฟิวชั่นกับ iPhone 14 ก็ถือว่าเหลือๆมากในการใช้งานตัวนี้นะครับ นี่ บอกเลยว่ารอคอยมากในการใช้ตัวที่เป็น A17 แล้วแรม 8 GB เพราะว่าบางทีครับ เปิดแรมเยอะตัวมันจะรีแอปเยอะมากครับในการใช้งานตัวนี้อาจจะรอว่ามันเป็นไงบ้างเนาะกับชิปตัวนี้แล้วก็แรม 8 GB แต่ก็แรงครับผม A16 นี่แรงมากเลยครับผมในการใช้งานตัวนี้นี่ครับเปลี่ยนปุ่มนะจากเป็นปุ่มสวิตช์ครับที่เป็นแบบนี้เห็นไหมอันนี้ปุ่มสวิตช์นะครับนี่จากเดิมครับเป็นปุ่มสวิตช์เปลี่ยนเป็น button ครับก็คือแบบกด คือมัน work นะเอาตรงนะเปลี่ยน button ก็คือดีนะครับกดปุ๊บยุบลงแบบนี้ครับผมก็ถือว่า โอเคนะเป็นดีไซน์ที่บางทีอะใส่เคสปุ่มแบบนี้ครับไปโดนเคสอะมันก็ลงปิดเสียงเปิดเสียงอะไม่รู้อะแต่ button น่าจะดีนะเอาตรงนะดีไซน์ที่อาจจะมีการกันน้ำได้ดีกว่าเดิมนะถ้าดีไซน์แบบนี้แน่นอนครับอาจจะมีการกันน้ำเห็นไหมว่ามันบางลงแล้วก็เบาลงเพราะว่ามันอาจจะเนื่องด้วยที่ดีไซน์แบบใหม่ปรับปรุงอัดวัสดุที่เป็นพวกไทเทเนียมนะครับผมหรือว่าเป็นแบบแต่ก่อนใช้แบบอลูมิเนียมนะครับเปลี่ยนจะเป็นไทเทเนียมไทเทเนียมนี้มันอาจจะเป็นความแข็งแรงและมันก็เบาด้วยอันนี้ก็ลองเปิดตัวดูครับแต่อันนี้เป็นคาดการณ์ของข่าวหลุดเข้ามาว่าอาจจะเป็นไทเทเนียมนะครับผมตัวนี้ถ้าเป็นตัวไทเทเนียมนี่โอเคมากเลยครับผมกับตัวนี้นี่ โห คือดีมากอ่ะนี่ครับเลนส์ซูมนะครับนี่พิมพ์ตกอีกแล้ว <laughs> เลนส์ซูมก็สามารถซูมได้ 6 เท่าเฉพาะใน iPhone ตัว Pro Max หรือว่า iPhone 15 Pro Max ก็แอบกักนะทำไมไม่ให้ตัวแบบทุกตัวเลยซูมแต่อย่างว่าแหละเนาะตัวท็อปเขา แต่ก่อนครับซูมก็ได้ไม่เยอะนะแต่ตรงนี้ครับผมนี่ในการซูมครับ ก็ได้แค่ 3x ครับนี่ 3x นะตัว iPhone 14 Pro Max ได้ 3x ตัวนี้ได้ 6x เฮ้ยแสดงว่ามันอาจจะ เน้นในการซูมหรือเปล่า ตัวเลนส์นี่ครับพอร์ต USB-C มาแน่นอนครับจากเดิมใช้เป็น Lightning บอกเลยว่าชาร์จโคตรช้าต่อกับคอมโคตรช้าหวังว่า iPhone 15 Pro Max จะเป็น Type C ถ้าเป็น Type C นี่บอกเลยว่าเห็นต่างประเทศบอกว่าภาพหลุดมาแน่นอนครับกับ Type C แน่นอน 100% ย้ำอีกทีว่า 100% ครับเพราะว่าเป็น Type C แน่นอนแล้วก็สายชาร์จครับมองว่าเป็นสายชาร์จที่แถมมาให้เราอยู่หรอกในการใช้งานอาจจะเป็นสายชาร์จลักษณะเหมือนบอก MacBook ตัว Air M2 อย่างเงี้ยครับผม นี่เห็นไหมครับว่าพอร์ตครับจากเดิมเป็น Lightning Type C นี้ไม่รู้ว่าจะ Type C 2.0 หรือว่า Type C 3.0 หรือว่าเป็น Thunderbolt ก็ไม่รู้ครับอาจจะรอเปิดตัวอีกทีว่าพี่หวังว่าจะเป็น Type C 4.0 นะครับเป็นแบบเวอร์ชัน4 ไปเลยครับเป็น Thunderbolt ไปเลยเวลาลงข้อมูลนี้โคตรเร็วเลยครับ หวังว่าจะเป็น Thunderbolt นะ อยากได้จริงครับเห็นภาพหลุดมา Type C ก็ดีนะเอาตรงอยากใช้ครับพอร์ต Type C ตัวนี้ ก็หวังว่าในวันพรุ่งนี้นะผมหรือว่าวันที่ 13 กันยาเปิดตัวมาก็จะเป็นพอร์ต Type C เห็นไหมครับว่าดีไซน์ครับเป็นแบบสาย USB-C แบบถักสีสีเดียวกับตัวเครื่องอารมณ์คล้ายกับ MacBook Air M2 สังเกตไหมครับว่า MacBook Air M2 มันจะเป็นสีเดียวกัน ตัวอย่างเช่น เราเอาสีเงินก็เป็นสีขาวเราเอาสีดำก็จะเป็นสายสีดำเราเอาสีแบบชมพู สายก็ชมพู สีเหลืองก็เป็นสีเหลืองเนี่ยครับผมหวังว่าจะเป็นแบบนี้นะ คือสายถักนี่ทำงานดีมากครับ นี่ครับ ตัวเครื่องก็บอกว่าใช้ตัวไทเทเนียม frame นะครับผมตัวนี้ หวังว่าตัวนี้ถือว่าดีแล้วแหละไทเทเนียม frame ตัวนี้ นี่ครับอลูมิเนียมเป็นไทเทเนียม ไทเทเนียมนี่แข็งแรงมากเลยนะครับ อาจจะราคาแพงขึ้นนะ วัสดุดีขึ้นแบบนี้ <laughs> ตามสไตล์ Apple ครับ บอกเลยว่าวัสดุอาจจะดีขึ้น แล้วก็ราคาก็อาจจะแพงขึ้นนะนี่ครับ สเปคก็ใช้วัสดุตัวไทเทเนียมนะ นี่ครับ ก็ถือว่าน้ำหนักอาจจะเบาขึ้นก็ได้ เพราะว่าไทเทเนียมมันแข็งแรงและเบาขึ้น ในส่วนราคาที่คาดการณ์นะครับ ตัว iPhone 15 31,900 บาท ตัว iPhone 15 Plus 37,900 บาท 15 Pro 48,900 บาท ตัว 15 Pro Max เริ่มต้นคือ 50,900 บาท โอ้ ราคานี้อาจจะมีจริงนะครับ อันนี้ก็คาดการณ์แต่มองว่าความจุตัว Pro Max อาจจะมี 256 ก็ได้ เริ่มต้น อันนี้ก็รอเปิดตัวอย่างทางการอีกทีนะครับผมในการใช้งานตัวนี้เนาะ นี่ครับ ก็นี่ครับถ้าเปรียบสเปคนะครับผมระหว่างตัว iPhone 14 Pro Max กับ 15 Pro Max ก็ตามที่พีขึ้นให้ดูเลยครับ หน้าจอก็เหมือนเดิม ตัวกล้องเลนส์หลักก็เหมือนเดิมนะครับผมในการใช้งานตัวนี้นะครับ ทุกอย่างก็เป็นเหมือนเดิม ที่พีพูดว่า 8 ล้านพิกเซลอาจจะ <laughs> พีพูดผิดนะ ตัวเลนส์นะผมพวก telephoto หรือว่ากล้องหน้าก็คล้ายๆกันครับ ไม่แตกต่างจากเดิมแต่อาจจะปรับค่า f ตัวแบตอาจจะอึดขึ้นนะครับ CPU ก็ A16 A17 ไม่ได้แตกต่างกันมากมายผมสำหรับสเปคตัวนี้เนาะ ถือว่าโอเคครับในการใช้งานนี่ครับดีไซน์ก็สวยงามแน่นอนครับกับดีไซน์เห็นไหมว่าตัวเลนส์หลักครับผมกับตัวกล้องหน้า หวังว่าตัว Dynamic Island จะแคบลงนะ อันนี้พี่ก็หวังนะว่ามันจะแคบลงในการใช้งานเนาะครับ นี่โอ้ดีไซน์ต้องรอเปิดตัวครับว่าเป็นไงบ้างส่วนตัวอาจจะมีพี่หวังแค่พอร์ต Type C แล้วกันเนาะในส่วน CPU ก็แรงขึ้นอยู่แล้วครับ ตัดต่อนี่สบายใช้ 14 Pro Max มาตัดต่อในว่า Fusion นี่โคตรสบายครับ ในกล่องก็ไม่มีหัวชาร์จเหมือนเดิม ใช้เป็นตัว Type C to Type C แบบสายถักนะครับ ที่แถมมาให้เรา หน้ากล่องก็เป็นโลโก้เหมือน iOS เวอร์ชัน17 นะครับ แบบนี้เลย ในการใช้งานเนาะก็ส่วนตัวก็คิดว่ามันเปิดตัวมาไม่มีสีแดงหรอก อาจจะเปิดตัวออกมาเป็นสีที่แบบกลางๆ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายใช้งานก็ดีนะครับผมมันไม่ออกสีแบบจี๊ดจ๊าดหรอกพี่มองว่าชมพูแป๊ดๆเนี่ยไม่ออกมาแน่นอนหรอก iPhone อ่ะออกสีกลางๆครับ ในการใช้งานตัวนี้เนาะนี่เห็นไหมครับว่าตัวแบตก็เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าแบตนะพี่มองว่าถ้าใครชอบความจุแบตได้เยอะตัว iPhone น่ะ Pro Max อ่ะแบตอึดจริง ใช้มา 1 วันก็คือเหลือๆมากครับผมกับตัวนี้ เพราะว่าตัว Pro เนี่ยมันแบตมันไม่ค่อยอึด ตัวพัดนะแบตอึดจริง 15 พัดธรรมดาอาจจะแบตอึด แต่ 15 ธรรมดาไม่อึดครับเกือบเท่าตัว Pro แต่ Pro Max นี่อึดจริงในการใช้งานครับเหลือๆแน่นอน ชอบสำหรับนี้PrePlayขอจบคลิปแล้วนี้อย่าลืมครับมีไลฟ์สดนะครับ